่านสาธุรชนมุตรบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงจะพบกับท่านเรื่องพระมหาชานกในตอนที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญความเพียรที่เรียกกันว่าวิทยบร,รมีสเสวยพระชาติเป็นพระมหาชานกในทัศชาติหรือสิบชาติตอนนั้นจบไปแล้วเรื่องพระมหาชานกตอนที่แล้วมา ถูกนางมณีเมฆขันลาอุ้มมาวางไว้ในสวนของร,ราชาซึ่งเป็นเมืองเดิมคือเมืองมิเทลามหานครเป็นเมืองของร,ราชบวิดาตอนนี้ตามพระบาลีที่กล่าวว่าขอย้อนกล่าวคือพระเจ้าโพลชนกกษัตริย์แห่งเมืองมิเทลาซึ่งเป็นพระเจ้าอาของพระมหาชนกเองพระองค์ทรงสเสด็จสวรรคต มาได้เจ็ดวันแล้วพระองค์ไม่มีพระราชรถจะครองสืบพระราชสมบัติทรงมีแต่พระราชธิดาพระราชธิดามีนามว่าเจ้าหญิงศรีวลีเจ้าหญิงมีความเฉลียวฉลาดเฉียบแหลมมากในขณะที่พระเจ้าปูราชนกทรงประชวนหนัก ใกล้จะเสด็จสวรรคตอา·มาตย์ผู้ใหญ่ได้กราบทูลถามว่าขอเนชะใต้ฝ่าพระองธุทูลดีพระบาทพระราชรถที่สืบพระราชสมบัติต่อพระองค์ต่อจากพระองค์งไม่มีเมื่อใต้ฝ่าพระองธุทูลีพระบาทเสด็จสวรรคตแล้วข้าพระพุทธเจ้าจะถวายราชสมบัติแก่ใครพระพุทธเจ้าคะ แฉ้ำนวนคนที่ก็แปลหนังสือนี่เก่งจริงๆไม่เหมือนเมื่อสือเล่มก่อนที่ฟังมาในตอนต้นเล่มนั้นห่วยจริงๆแล้วเอาอะไรตัวอะไรเข้ามาใส่ก็ไม่รู้ในนี้ไม่ใช่นินทาเขามันหาบาลีไม่ได้ก็ต้องคว้าภาษาไทยมาว่าต่อมั่งเติมมั่งว่ากันไปเป็นอันว่าพระเจ้าโพราชนกจึงมีพระราชนำนดำรัสจัดว่าท่านทั้งหลาย จงมอบราชสมบัติแก่ผู้ที่มีความสามารถดังต่อไปนี้แม่นี้ต้องเชื่อน้ำประทัยพระองค์ว่าพระองค์เป็นคนดีจริงๆแต่ว่าที่ต้องขบดับกับพระเจ้าพีแก่พระเจ้าพีเพราะว่าพระเจ้าพี่ไปเชื่อคนคนเดียวนีบาลีเขาว่าเชื่อคนคนเดียวหนังสือเล่มที่อ่านผ่านไปที่โยนทิ้งไปแล้วเขาเ้าตะกร้าไปแล้วแกบอกหมูอมัดท้งไหลาย เป็นอนันไอ้เท่าสารพัดพิษคนนั้นมายุยางแต่แข็งแสหมายหูคนนี่ถ้าแย่บ่อยๆก็ไม่ไหวหมายเรื่องเจ้าเท่าสารพัดพิษนี่นะไว้คนยุยางแต่แข็งแสนี่เรียกว่าเท่าสารพัดพิษหมายความมันมีพิษทุกอย่างสามารถทําให้พี่กับน้องที่มีความรักกันแต่ความสามัคคียุยงส่งเสริมหาว่าคนดีเป็นคนชั่วอย่างนี้เขาเรียกว่าเจ้าเท่าสารพัดพิษ มันเป็นอมาตแก่แก่แต่ว่ายังมีความปราทถนาความยิ่งใหญ่ในแผ่นดินเขาอย่างนั้นนะขอประทานอภัยถ้ามีใครปฏิบัติอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ย่ามาโกรธกันนั่นนี่ว่ากันตามเรื่องราวคนรังสอเรื่องชาดกท่านบอกว่าจะต้องอาศัยคนที่มีความสามารถตามนี้คือหนึ่งสามารถทำให้เจ้าหญิงศิวีพระราชธิดาของพระองค์ ทรงยินดีได้หมายความว่าคนนั้นจะต้องเป็นคนดีเพราะลูกสาวของท่านเป็นคนฉลาดถ้าลูกสาวของท่านพอใจให้เป็นพระเจ้าแผ่นดินได้นี่เป็นข้อที่หนึ่งข้อที่สองมีความสามารถรู้หัวนอนบัลลังก์สี่เหลี่ยมนี้ได้ไอ้บัลลังก์เนี่ยมันมีสี่เหลี่ยม จะหัวไปทางไหนก็ได้แต่ว่าหัวนอนจริงๆมันมีอยู่เวลานอนจะต้องหันไปทางทิศนั้นฉะนั้นคนที่มีความฉลาดจะต้องรู้นี่เป็นข้อที่สองข้อที่สามมีความสามารถยกธนูนิทึ่งมีน้ำหนักต้องใช้คนหนึ่งพันหนึ่งพันคนจึงจะพึงยกขึ้นได้ไอีตรงนี้ถ้ากูจะไม่เอาฮะ ข้อหนึ่งข้อสองนี่เห็นท่าจะไม่เกินความสามารถแต่ข้อสามนี่อเอาไม่เอาแน่เวลานี้ยกบาทไม่เคยไหวนี่ข้อที่สสามารถจะนําคุมทรัพย์ใหญ่สิบสามแ่งออกมาให้ได้ถ้าหากมีผู้มีความสามารถดังกล่าวมาแล้วขอท่านนั้นหลายจงมอบราชสมบัติให้แก่เขาเถิดโอ้โห เมื่นีจ่จะตายยังมีสติสัมปชัญญะดีขอโทษเทิดทูนความดีของท่านเพราะว่าท่านเป็นคนดีมาก่อนสำหรับอมหมาจะได้กราบทูลว่าขอเดชะขอใต้ฝ่าลระองทุทรลพระบาทโปรดตรัสบอกปัญหาคุมทรัพย์สิบสามแห่งให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าเด็ก่อนเถิดพระเจ้าค่า เมื่อนี้ใกล้จะตายรอแล้เต็มทีนะยังคุยกันได้ขนาดนี้เก่งมากสำหรับพระราชาปรรชนกจกึงในตัดบอกว่าคุ้มทรัพย์สิบสามแห่งนั้นเราขอบอกปริศนาแบบนี้สมัยก่อนในะเข้าทรัพย์ฝังไว้ที่ไหนเขาก็บอกปริศนากันยังมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งเขาแทรกนิดหนึ่งคือที่วัดน้อย จังหวัดสุพรรณบุรีในเขตมีอังเคยเขตอำเภอบางบระมาด่านกล่าวมีปัญหาว่าตำบลวัดน้อยมีไก่ต้อยอยู่สองตัวน้องสาวมีผัวพี่สาวเพิ่งสอนย่างใครใครคิดได้ไปขุดตรงจุดนั้นได้ทรัพย์ก็บับงเอิญที่วัดน้อยนั้นมีโบสถ์กับวิหารแล้วก็มีต้นมะขามอยู่สองต้น ต้นมาขามต้นใหญ่ไม่เคยมีฝักเลยต้นย่อมกว่ามีฝักคนก็คิดว่าไก่ต้อยสองตัวน้องสาวมีผัวพี่สาวพวกสอนอย่างก็หมายถึงว่าพี่สาวไม่มีลูกก็หมายก็คงจะคิดว่าต้นมาขามต้นใหญ่ก็ไปขุดกันคุดกันสองต้นไม่มีเคยได้นี่ลุงข้าแตมาเองเป็นคนชอบคิดปัญหาแบบนี้ท่านก็คิด คิดไปคิดมาต้องคิดว่าพี่สาวมีน้องสาวมีผัวพี่สาวพงกสอนอย่างต้องหมายความวิหารนี่นะเกิดก่อนเขาสร้างก่อนแล้วยังโบสร้างโบท,ทีหลังพระวิหารนี่ไม,ม่มีการคลอดโบถ์มีการคลอดคลอดคือพระเขาสร้างพระกันในโบถ์เวลาพระจะบบช นี่ตามธรรมดาการคิดปัญหาแบบนี้นี่เขาคิดได้เขาต้องไปคนเดียวสำหรับคุณลุงท่านจะไปคนเดียวท่านก็กลัวผีแล้วกลัวคนตีตายเขาก็บอกว่าถ้าคิดได้แล้วก็มีทองมากเป็นทองคำมีน้ำหนักมากทีเดียวแหละเป็นทองคำแท่ง <c oughs> ก็ไปด้วยกันประมาณสักสิบคนเอาเรือมาสี่เจียวปสมัยนั้นยนต์มันหายากไปขุดยังไม่คำ ตามธรรมดาการขุดทรัพย์เขาต้องขุดกตอนดึกไม่ให้ใครเห็นท่านเป็นคนกลัวผีว่าน่ากลัวไหม่กันกลัวทั้งผีทั้งคนก็เลยชวนพักพวกไปมากไปขุดเวลาที่พระกำลังทำวัดเย็นประมาณสักห้าโมงเย็นพอขุดลงไปได้หน่อยหนึ่งลึกประมาณสักเม็ดก็ปรากฏว่ามีหินแผ่นใหญ่ก็ขุดเลาะเข้าไป พอถึงมุมหินประพ้นหินหมดหินนี่กว้างประมาณหนึ่งวายาวหนึ่งวาคงจะเป็นหินหล่อมากกว่า contar, mentor, ก็หมายขยันทุบทุบทุบก็มารวมทาเป็นแผ่นเป็นสี่เหลี่ยมก็ช่ว <trem ble> ยกันยกหินหัวหินขึ้นมาเปิดลงไปเห็นทองเหลืองอารามมากมายเหลือเกินเป็นทองแท่งใหญ่ๆแต่ไปเห็นทองท่านั้นเสียงคึึกคึกคึกค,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 คลา้ายๆกับว่าลมพัดแรงมาจากทางหลังวัด พอเลี้ยวไปที่ไหนได้ตัวโต,วตวสูงกายอดไผ่ควงกระบองคึบคืบคบก้าวเข้ามาทั้งท่านคุณลุงของอ้อธรมมาเองในบรรดาเพื่อนของท่านเห็นท่าเมริกันพากันวิ่งลงเรือเสือเรือลอยไปกลางลำน้ำเสียงชายใหญ่คนนั้นบอกนี่เมืองอยากได้เมืองเข้ามาสิเชิญเข้ามาที่เมืองอยากได้แล้วก็ต้องการเข้ามาทั้งหมดนั้นไม่ไดรอท่า ไอเรือเวลาจอยก็ถอดเจวออกไว้ทุกคนไม่ได้ใส่หูเจวใช้เจวพายกันไปตั้งหลายกิโลนี่สมัยก่อนในเวลาเขาฝังทรัพไว้เขาไม่บอกตรงๆเขาใช้เป็นปัญหาแบบนี้สำหรับพระเจ้าพระราชาทรงพระนามว่าปูราชนกก็เช่นเดียวกันถ้าน็บอกว่าทรั์สิบสามแห่งนั้นเราตั้งปิศนาววาอย่างนี้คือหนึ่ง คุ้มซับที่ดวงอาทิตย์ขึ้นสองคุ้มรั์ที่ดวงอาทิตตกสามคุ้มรั์ภายในสี่คุ้มรั์ภายนอกห้าคุ้มซั์ที่ไม่ใช่ภายในและไม่ใช่ภายนอกหกคุ้มรั์ขาขึ้นเจ็ดคุ้มซับขาลงหมายว่ากันเยอะชิไนหะ นี่ว่ากันเยอะแยะเจ้าไปเดี๋ยวขอพลิกหนังสือหน่อยแปดคุ้มรัพย์ที่ไม่รังทั้งสี่เก้าคุ้มรัพย์ที่หนึ่งยดโดยรอบสิบคุ้มรัพย์ที่ปลายงาทั้งสองสิบเอ็ดคุ้มรัพย์ที่ปลายหางสิบสองคุ้มรัพย์ที่น้ำสิบสามคุ้มรัพย์ที่ปลายไม้ ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างอาตมาแล้วก็เห็นจะไม่ได้แม่ศิวลีคนนี้ไม่มีทางโพอไปโดนไปหาข้อตนเขาไม่เป็นไรข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่ข้อหนึ่งข้อสองไม่เป็นไรโดนข้อสี่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่พอได้น่ะข้อสามไม่ไหวแล้วยกธนูมันโดนคุมทรัพย์ก็อีกพังเลยคนนี้ไม่มีทางได้แน่โอ้ยถ้าฉลาดอย่างนั้นก็เป็นพระเจ้ามานดินนานแล้ว นี่ที่เขาไม่ให้เป็นกษัตริย์ก็เพราะโง่เง่าเต่าตุนอยู่แบบนี้จึงเป็นกษัตริย์ไม่ได้แต่ก็อย่าลืมนะบางคนที่จะเป็นกษัตริย์ได้เขาต้องทําบุญมาเพื่อความเป็นกษัตริย์ไม่ใช่ใครๆอยากเป็นกษัตริย์ก็เป็นได้จะเป็นนึกเขา้าเป็นเอาไว้เล่าเรื่องกันต่อไปเมื่อพระเจ้าโพรชนกทรงตรัสบอกคุมทรัพย์สิบสังแห่สิบสามแห่งแล้ว เพื่อบอกพิศนาเสร็จพระองค์ก็เสดเดสวรรคตทันทีแม่พอดิพอดีใช่ไนหะมบรรดาอมาต์ทั้งหลายก็จัดการถวายพระเพลิงพระศพเรียบร้อยสมพระเกียรติทุกประการแม้นรีบเผาจริงๆตายไปเพียงไม่ถึงเจ็ดวันรีบเผาและพระราชาสมัยนั้นนะหลังจากที่พระเจ้าปุราชนก องค์สมเด็จสวรรคตครบเจ็ดวันเราามาดมาปรึกษากันทั้งเรื่องที่พระราชาทรงตัดไว้ว่าให้มอบพระราชสมบัติแก่ผู้ที่มีความสามารถทำให้พระราชินดาทรงพอพระ,พระทยัยจึงปรึกษาตกลงกันว่าเห็นแต่ท่านมหาเสนาบดีเท่านั้นที่จะทำให้พนางพอพระทัยได้ ถ้ามาหาเสนาบดีนีน่น่ากลัวจะแก่แล้วเย่พอๆกับพระเจ้าพ,อพออระราชาน่นหละเพราะว่าท่านมาหาเสนาบดีเป็นราชบัลลป์ใกล้ชิดกับพระราชาตลอดมาจึงส่งข่าวไปท่านให้ให้ท่านมาหาเสนาบดีทราบอ๋อเขาคิดว่าจเจ้าหญิงอยู่ใกล้ชิดราดชบัลลป์คนรับใช้ใกล้อาจจะมีความเสน่หากันก็ได้ ท่านมหาเสนาบนดีพอได้ทราบข่าวเช่นนั้นก็แสนที่จะดีใจนึกว่าคราวนี้เราคงจะได้เป็นกษัตริย์ครองแผ่นดินคราวนี้แน่แม้ตั้งใจไว้นานแล้วนะพออยู่ใกล้พระราชาเห็นพระราชาทำอะไรก็จำได้ทุกอย่างดีไม่ดีก็คิดว่าไอา้แบบนี้กูก็เป็นได้เรื่องพระเจ้าแผ่นดินนี่มันเรื่องเล็กๆนั่งสั่งเท่านั้นไม่ต้องทำอะไร แต่ไปโดนอย่างราชการที่ก้าเ้าหมดกำลังใจหมนกันเคยเห็นพระองค์ลำบากคิดครุ่นคิดแต่ห่วงใย,ยความเป็นสุขความสุขความทุกข์ของประชาชนครั้งหนึ่งเมื่อวันที่หนึ่งมีนาเอ่อมีนาคมนะวันที่หนึ่งม,ออมีนาคมสองพันหน้นาร้อยยี่สิบเอ็ด ได้มีโอกาสไปเฝ้าท่านที่ภูพิงพระราชนิเวศเห็นพระพักเครียดแสดงท่าทางอ่อนเพลียมากแต่ก็ทรงสเสเ็็เยี่ยมเยียนและสุดดองทุกวันแนะนำความเป็นอยู่พอพบเข้าพระองค์กทรงตัดว่าเวลานี้ไม่ไหวครับจิตใจมันฟุ้งซ่านเหลือเกินมาอยู่ที่เหนือนี่ยังไปวางแผนเพื่อการเกษตรภาคกลาง มอมเจ้าพีเสนเดชท่านทรงตัดต่อตัดต่อไปว่าไม่ใช่แต่ภาคกลางแห่งเดียวนะครับภาคเหนือด้วยแล้วก็ภาคอีสานด้วยเห็นเข้าก็นึกในใจว่าน,นี่ถ้าใครเขาไม่จ้างเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินวันละสิบล้านเนี่ยไม่เป็นแน่ไม่เอาไม่ไหวเพราะว่าท่านมีน้ำพระทยัยห่วงใยแต่ประชาชนส่วนพระอ,องค์เองเองนะี่ยไม่ค่อยได้ห่วง นี่ยรู้สึกว่าจะได้บรรทมก็ประมาณตีสองตีสามวันทั้งวันก็เหน็ดเหนื่อยทั้งวันกลางคืนก็มีการรับแขกก็มีการเซ็นหนังสือทําอะไรตัวไรวางแผนต่างๆโถ้าอย่างคนพูดนี่ตายนานแล้วแมวเ,เอาว่ากันต่อไปเปน็นว่า,าท่านมหาเสนาบดีดีใจว่าคราวนี้อาจจะได้พระนาง พระราชนินดามาเป็นพัญญาสิด้วยเนื้อช่วยตัวเองเป็นกษัตริย์คราวนี้ได้แน่ยึงได้แต่งตัวที่อย่างโออาเกกาเข้าไปในพระราชวังสงสัยว่าใช้ผมรงรังนวีผมเรียบแต่ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นผมแบบประเภทอยง롱รังอย่างหางกระรอกหรือหางมาจูก,ก็ได้ ยังไงก็ไม่ทราบสมัยนั่งเขาไว้ผมยังไงไม่รู้เกิดไม่ทันเมื่อเข้าไปในพระเจววงให้คนติดตามเข้าไปกราบทูลน,นันแน่เอาเข้าไปแล้วปะจึงใช้ให้คนที่ติดตามเข้าไปเข้าไปกราบทูลพนังศรีวรีพระ,รพระรชิธิดาให้ทรงทราบทั้งเหตุที่ตนมาคิดว่าครานี่หวานแล้วไม่มีใครนี่ลูกชายไม่มี แต่คนทั้งหลายเขาไม่วาติว่าเราสมควรเขานี้ได้ทั้งสองอย่างใช้กสุนัรเดียวเป็นพระราชาด้วยได้พระราชิตดาเป็นมเหสีส้ดยและพะนางศรีวรีก็แสนจะสวยแม่เขานี้เหมาะลาบเกิดนึกในใจว่าราชรถเกิดซะแล้วสำหรับพระนางศรีวรีไม่ได้ทรงทราบว่ามหาศสนาบดีมา เพื่อจะให้ทรงเลือกพรานางจริงทรงทรงทดลองดูเพื่อรู้ให้แน่ใจว่าท่านมหาเสนานนาาามเ่ทหสบดีคนนี้จะคู่ควรกับสิเดราชสมบัติหรือไม่เอาคนแล้วสิเอไม่ยักรักง่ายๆฮะเกิดรักยากไม่ได้เห็นกับความปรารถนาในการเป็นสามีพัญญา จะเห็นว่าการคู่ควรก็ไร้จสมบัติแต่หมายความว่าการปกครองได้สมบัติเป็นราชาเนี่ยหมายถึงการครองแผ่นดินทั้งแผ่นดินต้องให้คนทั้งแผ่นดินมีสุขไม่ใช่จะมาคิดกอบโก,บกยไม่ต่อไปเราจะเป็นคนเสมอกันไม่มีใครรวยไม่มีใครจนอยู่อย่างประเทศลาวประเทศกัเมเบนไอคนที่เป็นครองเมืองมันเก็บสมบัติพระสถาน อย่างก็นในอะไรอย่างรานะ่ะอยากจะได้ใครเป็นเมียมันก็ดึงเอามาตามชอบใจไม่ไปขัรคืนมันก็ไม่ได้อยากจะได้ทรัพย์สินอะไรมันก็ใช้กันตามสมบายแต่ว่าบรรดาประชาชนันหลายต้องเป็นท่ายเขาทำเท่าเท่าไรให้แต่เขาแต่ผู้เดียวนี่การครองสมบัติเขาไม่ทำกันอย่างนั้นเขาต้องทำให้คนทุกคนมีความสุข ไม่เอกมีความสุขแต่ผู้ครอบครองถ้าคนทุกคนมีความสุขพระราชาก็มีความสุขถ้าหวาวบรรดาประชาชนมีความทุกข์พระราชาก็หาความสุขไม่ได้เหมือนกับราชก,การที่กล่าวพระองค์ยังไม่มีความสุขใจเลยห่วงแต่บรรดาประชาราษฎนทุกอย่างไอ้ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่โฆษณาพระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็ไม่ใช่ไปฟังแต่รับสั่งของพระองค์เท่านั้นสังเกตการมานานแล้วตั้งแต่ยังไม่เคยพบกับพระองค์พยายามดูจริยามาทุกอย่างการเคลื่อนไหวตั้งแต่เริ่มรับราชสมบัติเห็นพระองค์เที่ยวไปนน่นไปนี่ไม่ได้มองดูว่าพระองค์เองนะ่ะจะลำบากสักขนาดไหนขออย่างเดียวให้บรรดาบะชาราชทั้งหลายมีความสุขเป็นที่พอใจนี่เขาต้องทำกันอย่างนี้ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะมานั่งเมืองทำผมยุยง่งยุ่งร้องเปล่าเปลาทำท่าไม่ทาดที่ไหนวนินนี่ดีไม่ดีไม่ชามันก็มาเตะตายแ้วพูดแบบเนี้เอาเขาจะมาฆ่ามันก็าตายไม่ฆ่าก็าตายมีปากก็พูดเป็นไปยังกว่าจะตายก็ยังดีพูดไว้ถึงไม่ตายแล้วเสียงยังอยู่ไม่เป็นไร พนางเห็นว่าเสนาบดีนี่คนแลไม่คนก็ได้จะสมบัติจึงทรงรับสั่งให้ไปบอกเสนาบดีให้รีบเข้ามาเร็วๆวิ่งมาถ้าวิ่งมันได้ก็ยิ่งดีนะมาเร็วๆเพืวิ่งจีนได้ยิ่งชอบนี่โดนสอบเข้าแล้วสิบุคคลที่ไม่งามคือหนึ่งพระราชาสองพระสามสตรี สาวเท้าวิ่งแล้วมันไม่งามแม่เรื่องนาวิสาขานะแต่นี่จทงกับอกว่าขอให้เสนาบดีมาเร็วๆเท่าวิ่งมาเร็วๆได้เท่าไหร่ยิงดีเราชอบคนเร็วท่านมหาเสนาบดีไม่ได้รับอนุญ,ญาตก็ปฏิบัติตามพระราชประสงค์เข้านางทันทีเพื่อหวังจะทรงโปรดปราน ขัดเขมงกระโจงกระเบนนะเอาให้มันแล้วก็วิ่งจีรึบตรงเข้าไปฝ้าว่านังเสร็จสอบตกพอเข้าไปใกล้พอหยุดาหายก็หายใจแหกแหกแหกเหนื่อยตรงหน้าพระพักของว่านังพระเจชีนีดาวทรงทดลองต่อไปว่าจะต้องการทดลองต่อไปนี่สอบตกไปหนึ่งแล้วนะ ข้อหนึ่งตกแห๋ไม่มีทางแบบนี้กระสัดวิ่งใช้ไม่ได้ผู้หญิงสาววิ่งไม่งามพระวิ่งไม่สวยไม่สำรวมเสร็จเหมือนกับใครเหล่าที่ตอนก่อนที่กเย่าเฝ้าพระเจ้าประเสริฐน,นทธิโกศลเวลาที่พ่อเขาตายเวลามาเขาโดขคานนดนโดข้ามนีน พระราชาแต่งตั้งเขาเป็นมหาเสรษฐีเขาเดินไปเฉยๆได้เปรียบนี่จริยาของคนดีเขาเป็นอย่างนี้คนมีวาสนาวารมีต้องเป็นคนฉลาดมีดีลามีมัญญาตาดีไม่ใช่ร้องเป่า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 ยำกลางถนนถนนทางด่าคนนั้นว่าคนนี้ไอ้คนด่าคนน่ะมันไม่ใช่คนดีเอ๊ะด้คนพูดเนี่ยด่าเขารือเปล่าเนี่ยน่ากลัวจะบ้องบ้องไหมกันนะคนพูดเนี่ เป็นอันว่าพระราชิดนดาจะทดลองต่อไปจึงรับสั่งว่าท่านอัครมหาเสนาบดีท่านจงรีบเดินไปตามพื้นดำหนักให้ถึงท้องพระโรงโดยไว้เร็ตสอบตกอีกฮิตานี่แก่เมามันสองอย่างเมาสมบัติเมาความเป็นใหญ่เมาอยากจะได้เมียเป็นเจ้าหนายเมื่อท่านเสนาบดีได้เมื่อรับสั่งแล้ว เสนาบดีก็รีบเดินไปตามรับสั่งให้คนไปบอกว่าให้รีบเดินกลับมาอีกอา้าวท่านสั่งใหม่รีบเดินไปนักสั่งบอกให้รีบเดินมาท่านมหาเสนาบดีก็รีบเดินกลับไปตามรับสั่งพระราชนินได้ก็ทรงเหยียดระบาดออกแล้ตัดว่าท่านเสนาบดีกรุณาโนดเท้าให้เราสักหน่อยเถอะแม่เอาไีกแล้วเฮ้อ สอบหลายอย่างโอ้ตกเราก็สอบตกแบบนี้ท่านเสนาวดีก็นั่งหล่นนวดเท้าให้พระราชธิดามาดีใจนะจับเท้าเจ้าลูกเจ้าหลูกนายโอ้โหเนื้อคงนิ่มๆน,นะอย่างน,น้อยก็ชื่นใจได้จับหน่อยก็ยังดีแมม่นวดเท้าเสียนด้วยคนเย็นนวดนานหน่อยท่านเสนาวดีนั่งหล่นนวดเท้าพระราชธิดามีความกระยิมยิ้มย่อง คิดว่าพระชินดาคงจะทรงโปรดแน่ท่านใดนั่นเองพระชินดาก็ทรงพระทีบเขาให้อะไรเอาคนแล้วแทนที่จะรับโนดดันทีบซะแล้วเอาคนแล้วสอบตกทิ้งกล่าวว่าท่านใดนั้นเองพระราชินดาก็ทีบเข้าที่อ,อกจนเสนาบดีล้มลง เนรกระรับสั่งกับพวกข้าหลวงท่านหลายว่าพวกเจ้าจงจับคอเจ้าคนงโง่หามบัญญาไม่ได้นี้ออกไปแล้วก็ให้ทุบตีซะด้วยดิให้สาสมนะทุบตีให้สาสมข้าที่มันไม่เกียมตัวเอาแล้วแล้วกันบอกแล้วบอกสอบตกรือตกแบบน็อกเลยนะบรรดาพวกข้าหลวงต่างๆก็พาก,กันตรงเข้าจับคอท่านมหาเสนาบดีเสร็จแล้วสอบตก จับคอบ้างจับมือบ้างจับเท้าบ้างลอกลอกลากลากออกจากพระราชวังแล้วก็พากัรทุบตีจนท่านมหาเสนาบดีบอบบอบช้ำในเวลาสองนาทีต่อยอหน่อยท่านเสนาบดีเมื่อถูกทำเข้าอย่างนั้นก็แสนที่อายเดินโซสัดโซสเสหน้าเสียออกมาเมื่อมีใครถามว่าท่านขรับ เป็นอย่างไรบ้างสําเร็จใหม่เขารับท่านเซนาบดีก็บอกว่าสําเร็จอะไรกันละบ,บคุณพระราชวิดาองค์นี้คงจะไม่ใช่มนุษย์แน่แล้วน่ากลัวคงจะเป็นนางยักษินีมาจากป่าป่าพีดิบป่าชาพีดิบเราถูกทั้งเท้าทั้งเข่าทั้งศอกทั้งหมัดบอบช้ำกันไปหมดทั้งตัวไม่ไหว ต่อไปหน่อยไหวไหมอาจจะไหวแหลือเว,วลานาทีครึ่งบรรดาบุคคลที่ถูกคัดเลือกเข้าไปให้พระราชินดาทงทดลองความฉลาดเช่นขุนคลังคนดีเศรษฐีคนดีพนักงานเชิญเครื่องสูงคนดีเจ้าพนักงานเชิญประแสงคนดีแต่แล้วคนก็ถูกพระราชินดาทดลองปัญญาบอกให้วิ่งบงัง บอกให้วิ่งก็ว,วิ่งบอกให้เต้นก็เต้นบอกให้ร้องก็ร้องทำเป็นเหมือนคนบ้าจ,จีก็ทำในที่สุดก็ถูกพระจริกดาขาบไล่ออกไปทศเจากพระราชวังทั้งหมดเป็นอันว่าเมื่อเขาถูกไล่กันไปหมดแล้วก็จะพูดยังไงก็ไปเข้าไปหมดแล้วนี่ถ้ายังไงบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเรื่องพระมหาชนกนี่ยังอยู่ยาวนังสือเล่มนี้ขอขอบคุณท่านผู้แปลนละก็แปลได้ดีมากเรียบเรียมได้ดีมากไม่ตัดทอนพระบาลีทิ้งเว้นไว้เต็น่หน้ากับหลังหวังว่าท่านผู้ทำคงจะมีอนิสงส์มากวันนี้มองดูเวลาก็หมดเสร็จแล้วในบรรดาท่านพุทธบริษัท หมายกำลังยะดีขอต่อวันหน้าสำหรับวันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี